สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน ราศีกันย์ ราศีมังกรแล้วก็ราศีพฤษภชาวธาตุดินคิดถึงใครสักคนหนึ่งมากๆอยู่หรือเปล่านะไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่10เหรียญนะคะ บางท่านอาจจะพยายามแอบสืบแอบส่องเจาะเกาะติดเรื่องราวของเขา ถ้าส่องได้ก็แอบส่องแต่ถ้าส่องไม่ได้ก็อาจจะเป็นความคิดถึงที่ยังมีมากมายในใจของเราเนาะ หวานมองว่าชาวธาตุดินหลายๆท่านในช่วงนี้คุณน่าจะเหมือนคนที่กอดเก็บความคิดถึงของเราเอาไว้ในใจ รอคอยอยู่ในพื้นที่ของเรารอคอยอยู่แบบนั้นแหละค่ะยังไม่สามารถจะปล่อยวางได้แต่ก็อาจจะไม่ได้พยายามทำอะไรมากมายไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Wheel of Fortune บางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนเรายังไม่สามารถจะทำอะไรได้เนาะ2เหรียญกำลังพยายามควบคุมตัวเองอยู่ใช่ไหมเอ่ยชาวธาตุดินไพ่ใต้สำรับขึ้นอัศวินถือดาบนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะบางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เราอยากจะจ้วงเขาเข้าไปสักทีนะคะแบบเราไม่ต้องคิดหรือว่า ไตร่ตรองอะไรมากมายนะคะอยากพูดก็พูดอยากทำก็ทำทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่แน่ใจไม่มั่นใจหรืออาจจะเป็นการรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้เนาะ ควีนถือถ้วยนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกไพ่ใต้สำรับขึ้น2ถ้วยเห็นไหมเขาไม่ได้เฉยจริงนะ เขาเหมือนคนที่ยังมีความเป็นกังวลเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่เคยผ่านพ้นมาแล้วแล้วก็วนซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้นนะคะวันมองว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาน่าจะเหมือนคนที่พยายามจะหายสาบสูญตัวเองไปจากใครสักคนหนึ่งบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินกันเองเนาะหรือไม่เขาอาจจะคิดถึงคุณมากๆก็ได้นะคะชาวธาตุดินมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาคืนดีกัน
เร็วๆนี้บน YouTube ช่อง nineteentarot 19 นะจ๊ะ